สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มนทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้พามาดูแปลงข้าวโพดครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
ดิฉัน แม่ปุ๊กลินชัยค่ะ อยู่บ้านโคกจานตำบลโคกจานอำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ครับ นะครับข้าวโพดของแม่เป็นข้าวโพดอะไรครับ
ข้าวเหนียวหวานค่ะ
ข้าวเหนียวหวานนะครับ
จ้ะ
ทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่ครับของคุณแม่
3 งานค่ะ ไม่ถึงไร่
นะครับปลูกเป็นรุ่นหรือว่าปลูกยังไงฮะเนี่ย
ปลูกเป็นรุ่นค่ะ
มีทั้งหมดกี่รุ่นครับ
6 รุ่นค่ะ
6 รุ่นที่เราเห็นนี่อยู่
จ้ะ รุ่นแรกค่ะ
ที่ รุ่นแรกเนาะใกล้จะเก็บแล้วเนาะ
จ้ะ ใกล้แล้ว อีกประมาณปลายเดือนค่ะ
ครับแล้วลักษณะของต้นที่มันสูงขนาดนี้อวบอ้วนสมบูรณ์ขนาดนี้ดีกว่าทุกปีไหมครับ
ต้นเดือน ดีกว่าค่ะ
ดีกว่าทุกปีเนาะเป็นเพราะอะไรครับ
ค่ะ เราใช้โฟร์ทรีค่ะ
เอาโฟร์ทรีมาใช้นะครับฉีดไปกี่ครั้งครับ
จ้ะ 2 ครั้งค่ะ
2 ครั้ง
ค่ะ
หมดไปกี่ซองแล้ว
ไม่ถึงซองค่ะ
ยังไม่ถึงซองเลย
2 ซ้อนค่ะ
<laughs> ประหยัดไหมครับแบบนี้
ประหยัดค่ะ
แล้วจากการที่เราเอาโฟร์ทรีมาฉีดพ่นเนี่ยมันแตกต่างจากที่ ใช้กับไม่ใช้ไหมครับ
แตกต่างค่ะ พืชจะโตเร็ว แล้วก็ฝักจะโต
อย่างนี้เลยนะ
กว่าทุกปีนะคะ
นี่ครับนี่ครับนี่
ค่ะ
นะครับโอ้อย่างนี้ลูกค้าน่าจะติดใจเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เอาไปแปรรูปเองใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้มเองขายเองค่ะ
ก็เลยต้องปลูกเป็นรุ่นๆ
จ้ะ ถ้างั้นก็เก็บไม่ทัน เดี๋ยวมันก็จะแก่ ลูกค้าก็ไม่ชอบ เพราะว่า
ให้คะแนนความพึงพอใจหน่อยว่าที่เราเอาโฟร์ทรีมาฉีดพ่นให้คะแนนความพึงพอใจกี่เปอร์เซ็นต์ดี
100% เลยค่ะ
แน่ใจนะ
<laughs>
100% เลยโอ้โหนะครับให้คะแนน
แน่ใจค่ะ
100% เลย
จ้ะ
ขอบคุณคุณแม่ปุ๊มากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับข้าวโพดอะไรนะ
ข้าวเหนียวหวานค่ะ
ข้าวโพดข้าวเหนียวหวานนะแบบต้มเนาะแบบต้มนะ
ค่ะ จ้าแบบต้มขายเอง
นะครับผมณัฐพงษ์ทองเกษตรพิทักษ์โลกขอบคุณมากครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ